กราบสบายดีพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวอีกแล้วพี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากน้องก้องไว้ลงคลิปไปหลายมื้อหลายวันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า น้องก้องก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่น้องก้องบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องมื้อนี้เลยน้องก้องจะมาบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าสาเหตุหยังน้องก้องคือบ่ได้ลงคลิปนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็มี เอฟ ซี เพิ่นทักถามเข้ามาเนาะหลายคนน่ะลีพี่น้องเอ้ยเนาะได้เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาถามน้องก้องว่าเป็นหยังคือบ่เห็นน้องก้องลงคลิปนะพี่น้องเอ้ยเนาะว่าน้องก้องเซาแล้วบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะพี่น้อง ก็คือน้องก้องก็บ่ได้เซาพี่น้องเอ้ยเนาะน้องก้องก็ยังเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ก็คือน้องก้องบ่ได้ลงคลิปไป อ่าสองสองอาทิตย์ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะสองอาทิตย์ผ่านมาที่น้องก้องบ่ได้ลงคลิปพี่น้องน้องก้องก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยสาเหตุที่น้องก้องบ่ได้ลงคลิปก็พี่น้องเอ้ยเนาะอีกอย่างน้องก้องก็ บ่ค่อย บ่ค่อยสบายปานใดนะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ค่อยสบายปานใดอีกอย่างก็คือน้องก้องก็ บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยเนาะน้องก้องบ่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปพี่น้องเนาะ น้องก้องเลยบ่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปพี่น้องเนาะมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะที่น้องก้องที่บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะก็หลังจากน้องก้องบ่ได้ลงคลิปมาสองอาทิตย์กว่าพี่น้องน้องก้องก็มาคิดเนาะมาตัดสินใจพี่น้องเอ้ยว่าน้องก้องจะเอาจั่งใดหั้นนะเนาะก็หลาย หลายคนที่ถามกันเข้ามาเนาะเพิ่นก็ได้สงสัยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากรู้ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นถ่ายคลิปเป็นหยังคือบ่เห็นลงคลิปหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เลยน้องก้องจะมาบอกเลยพี่น้อง คือน้องก้องเว้าแหละเนาะอีกอย่างก็บ่ค่อยมีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปพี่น้องน้องก้องก็ขอโตอยู่ขอโตหยุดพักไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสองอาทิตย์พี่น้อง น้องก้องขออ่า พัก พักก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสองอาทิตย์ก็เลย มาฮอดสองอาทิตย์แล้วพี่น้องเนาะน้องก้องมาฮอดสองอาทิตย์แล้วมื้อนี้ก็เลย น้องก้องก็จะมา ถ่ายคลิปพี่น้องเนาะ นับแต่นี้เป็นต้นไปพี่น้องเอ้ยน้องก้องก็ได้มานอนคิดนั่งคิดเนาะว่าน้องก้องสิเอาจั่งใดนะพี่น้องว่าน้องก้องจะเดินทางไปทางใดเดินทางไปจั่งใดหั้นนะเนาะก้องก็ได้มาคิดพี่น้องเอ้ยน้องก้องก็เลยตัดสินใจกลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่าพี่น้องเนาะ นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปน้องก้องก็จะพยายามพี่น้องถ่ายคลิปเนาะ ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็ต้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจน้องก้องแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ก็ได้เป็นกำลังใจให้น้องก้องแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ คันพ่อแม่บ่มีพ่อแม่พี่น้องมาให้กำลังใจน้องก้อง น้องก้องก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยแล้วก็ท้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีคนมาให้กำลังใจนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คือน้องก้องลงคลิปไปก็บ่มีคนเบิ่งพี่น้อง บ่มีคนเบิ่งบ่มีผู้กดไลค์กดแชร์เนาะ น้องก้องก็ท้อใจเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเราถ่ายคลิปไปก็บ่มีคนเบิ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถึงสิบ่มีคนเบิ่งพี่น้อง แต่น้องก้องก็ต้องสู้พี่น้องเอ้ยเนาะ กลับมาตั้งโตมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องก้องได้กลับมาตั้งโตอีกเทื่อพี่น้อง กลับมาตั้งโตรอบตัวนี้น้องก้องก็จะเฮ็ดสู้พี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ให้ถึงที่จุดหมายพี่น้องเอ้ย จุดเป้าหมายของน้องก้องเนาะ น้องก้องต้องสู้ให้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ สู้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งใจเฮ็ดคลิปพี่น้องลงคลิปไปเนาะ ถึงสิบ่มีคนเบิ่งก็น้องก้องก็ลงพี่น้องเนาะ สักวันหนึ่งต้องเป็นของเฮาพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ท้อเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องฝากให้พ่อแม่พี่น้องหลายคนเนาะเข้ามาให้กำลังใจน้องก้องแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องก้องในการเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพี่น้องบ่เว้าหลายเนาะ อ่ามื้อนี้พี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องก้องก็เลยจะมาแกะกล่องพี่น้อง จะมาแกะกล่องอ่าเนาะ จะมาแกะกล่องของฝากจากพ่อฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่เด้ นี่เนาะ นี่กล่องจะมาแกะของฝากจากพ่อฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เอามาใกล้ๆก่อน นี่น้องก้องก็บ่ฮู้ว่าสิมีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวน้องก้องเออ <coughs> ก็คือพ่อที่ฝากมาให้ก็คือพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่ามาอย่าพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นเนาะ ก็คือพ่อเตี้ยพี่น้องเนาะพ่อเตี้ยเพิ่นอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อเตี้ยเพิ่นอยู่ไทยเพิ่นฝากมาให้น้องก้องพี่น้อง เป็น เป็นของกินบ่พี่น้องเอ้ยหรือว่าอิหยังเนาะ เดี๋ยวน้องก้องจะมาเปิด <coughs> ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง แล้วก็มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย มีดก็บ่อยากเข้า เดี๋ยวน้องก้องจะมาเปิดก่อนพี่น้องว่ามันสิมีอิหยังเนาะในกล่องนี่พี่น้องเอ้ย มารอลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง <coughs> พี่น้อง ก่อนแรกก็ต้องขอมุกขอบใจพ่อเตี้ยหลายๆเด้อเนาะที่ฝากของมาให้น้องก้องพี่น้องเอ้ยสิมีหยังเด้พี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันเด้อ บ่รู้ว่าสิมีหยังพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นเบิ่งนำกัน ไปเลย นี่ พี่น้อง เดี๋ยวอยากให้พี่น้องเห็น นี่ <coughs> นี่พี่น้อง ของที่เพิ่นฝากมาให้น้องก้อง มันรุ่นโอ้ยังเนี่ย ป้าพี่น้องของเพิ่นฝากมาให้น้องก้อง อ๋อจะอันนี้จะเป็นหมี่พี่น้องเอ้ยนี่เด้เป็นหมี่หยังวะ เส้น ข้าวเหนียว ยังหอม หมู หมูสับพี่น้อง <coughs> นี่ พี่น้องขอบมุกขอบใจพ่อหลายๆเด้อที่ฝากมาให้น้องก้องเนาะพี่น้อง ฝากมาให้ลูกนี่ นี่เด้พี่น้อง เนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยมีมีเนาะ ขอบคุณพ่อเพิ่นอีกครั้งพี่น้องเอ้ยแล้วก็มี ขนมพี่น้อง แล้วก็มีหยังนี่ อันนี้ก็จะเป็นขนมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นฝากมาให้เนาะเอ้ย จะมีขนมแล้วก็อันนี้ อันนี้บ่ฮู้ว่าอิหยังนี่พี่น้อง นี่เด้ เนาะนี่ ก็นี่พี่น้อง เนาะแล้วก็มีมีเอ้ยยังจะมาติด นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เพิ่นฝากมาให้น้องก้องนี่เด้ พี่น้อง จั่งใดก็ต้องขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอให้พ่อเพิ่นจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อเอ้ยเด้อขอให้พ่อร่ำรวยร่ำรวยเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่เด้ <coughs> เบิ่งน้องก้องจะฉีกเบิ่งขนมนี่ก่อนพี่น้องบ่รู้ว่าจะเป็นขนมหยัง โอ้ย อืมพี่น้อง ขนมมะพร้าวพี่น้องเอ้ยอืม พี่น้องเห็นบ่เนี่ย อืม ขนมขนมหมากถั่วดินพี่น้องเอ้ย เนี่ย นครินทร์ มันจะลิ้นกับอืมไม่หมกข้าวพี่น้องเบิ่งแย่งก่อนได้ทำเป็นเบิ่งไก่เนาะ เบิ่งไก่พี่น้องเนาะนี่เลย อืม พี่น้องพังพี่น้องพังเสียงเลย มันจะอืมกรอบพี่น้องเอ้ย อืม รสชาติมันแบบว่ารสชาติมันจะมันพี่น้องเอ้ยเนาะรสชาติมันจะมัน พี่น้อง อืม อ่ะ พี่น้อง อืม อืม มันบ่คือขนมหยังพี่น้องนี่เลย บ่ฮู้ว่าขนมหยังเนาะ ผมขอบใจพ่อเพิ่นอีกครั้งพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ อืม นี่ นี่พี่น้อง เป็นมีพี่น้องเอ้ย จัดสุดสิบสิบห่อพี่น้องเอ้ยมันมีมันมีอยู่สิบห่อเนาะเออ สิบห่อพี่น้อง นี่เด้ สิบห่อ เพิ่นบอกให้ เอาให้บ่าวกี้แน่พี่น้องเนาะบ่าวกี้อ่าห้าห่อพี่น้องนี่เด้เพิ่นให้บ่าวกี้ห้าห่อให้น้องใกล้นะแม่นให้น้องก้องนี่นี่ นี่ พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องแล้วเปิดกล่องของฝากจากพ่อเพิ่นเบิดส่ำนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ จังไดก็ต้อง ขอโมขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องก้องพี่น้องที่เข้ามา ให้กำลังใจเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ๋ยเนาะ จังไดก็น้องก้องก็จะสู้ๆพี่น้องเอ๋ยเนาะจะสู้พี่น้องสำหรับในการเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ๋ย น้องก้องจะสู้เนาะ น้องก้องจะบ่ถอยพี่น้องเอ๋ยสู้ถึงสิบ่มีคนเบิ่งถึงสิบ่มีคนติดตามจังไดก็น้องก้องก็ต้องสู้พี่น้องต้องเฮ็ดเนาะนี่คือ สิ่งสำคัญพี่น้องเอ๋ย ที่น้องก้องตั้งใจเฮ็ดเนาะตั้งใจเฮ็ดมาแต่ครั้งแรกพี่น้องเอ๋ยตัดสินใจมาเฮ็ดพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้น้องก้องก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะ จะได้ก็ต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องอีกพี่น้องเอ๋ยเนาะ น้องก้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบลงเพียงส่ำนี้พี่น้อง ไปพ้อกันคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องก้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง